สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมครับ นี่คือรายการ Give Me Five Podcast นะครับ Podcast ดีๆ ที่จะพาทุกท่านไปเรียนรู้เรื่องราวชีวิตของคนทำงานนะครับ ทั้งที่ทำมานานแล้วทำมาสักระยะหนึ่งหรือว่าเป็น first jobber สวัสดีอาจารย์ปุ๋ยครับ
สวัสดีค่ะคุณโต้
ตอนนี้เราเดินทางมาถึง episode ที่ สี่สิบ แล้วครับอาจารย์โอ้เร็วมากเลยนะครับ
อืมเป็นบันไดสี่สิบขั้น
ใช่แล้วนะครับ ใน สองสาม episode ที่ผ่านมาเรากำลังพูดถึงเรื่องของการรับผิดชอบต่อระเบียบวินัยนะครับ ตั้งแต่จัดข้าวของ
อืม
ส่วนตัวเนาะ
อืม
ตั้งแต่ในบ้านตัวเองในห้องตัวเอง โต๊ะทำงานตัวเอง แล้วก็สะท้อนเรื่องราวดีๆ ผ่านการจัดระเบียบชีวิต คือจัดของเดี๋ยวจัดชีวิตมันจะจัดง่ายเอง
จัดคน
จัดคนใช่แล้วต่อไปก็จะจัดสังคมง่าย
จัดสังคม อืม
และทำให้เห็นอีกว่ากฎระเบียบเนี่ยไม่ใช่เรื่องหนักอึ้ง
อืม
แต่เป็นเรื่องที่จะเข้ามาช่วยดูแลแล้วก็ปกป้องเรา ให้เราได้ใช้ชีวิตอย่างราบรื่น
อืม
แล้วก็ร่าเริงในทุกจังหวะของชีวิต ทีนี้เรามาพูดกันว่า เอ๊ะถ้ามันดีขนาดนั้นเนี่ยกฎระเบียบเนี่ยมันจะมาส่งเสริมคุณค่าเรื่องราวต่างๆ ในชีวิตได้จริงไหม อาจารย์พอมีแง่มุมไหนที่อยากจะแชร์คุณผู้ฟังคุณผู้ชมบ้างไหมครับ
ค่ะ ก่อนอื่นอยากให้ทุกคนทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนเนาะ มาลองสตาร์ทเริ่มต้นที่จุดเดียวกันก่อน
ครับ
ถ้าจำได้ตอน อี พี ก่อนหน้านี้ที่อาจารย์พูดนะว่า อ่า ที่เราต้องเน้นในเรื่องของความสะอาด
อ๋อครับ
อ่า ผ้าต่างๆที่เรามีเราใช้ทำความสะอาดที่แตกต่างกัน
ครับ
ผ้าเช็ดหน้าอย่างหนึ่ง ผ้าเช็ดตัวอย่างหนึ่ง ผ้าเช็ดเท้าอย่างหนึ่งผ้าเช็ดแว่น
อือฮึ
ผ้าเช็ดจิวเวลรี่ เพราะว่าอะไรคะ คนมีความคิดในเรื่องของความสะอาดไม่เท่ากัน
ครับ
งั้นกฎระเบียบตรงนี้ก็เหมือนกัน
อืม
งั้นก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมจะต้องมีกฎระเบียบ มี rules and regulation
อือฮึ
มี law กฎหมาย
อือฮึ
แล้วยังมีกฎในเรื่องของศีลธรรมจรรยาบรรณในวิชาชีพ
ครับ
จริยธรรมคุณธรรมธรรมาภิบาล
อืมครับ
อ่า แล้วยังมีกฎแห่งกรรมอีก
อ้อ ใช
โอ้
่ๆๆ
โห มาเยอะเลย
คือนอกจากถูกกฎหมายแล้วยังต้องถูกตามกฎของศาสนาที่ทุก
อืม
ๆ ท่านเคารพอยู่เนาะ
ใช่ เพราะว่าเพื่อความสงบสุขในการอยู่ร่วมกัน
อืม
แต่ถ้าเราพูดอย่างนี้มัน โอ้โห มามัดรวมกันแล้วมันหนักอึ้งเลย
หนักหนัก หนัก
มันใหญ่มากแล้วแบบตายแล้วฉันจะทำได้หมดไหมอ่ะ ไหวหรือเปล่า แล้วมันเหมือนกับ เฮ้ย งั้นกระดุกกระดิกตัวไม่ได้เลย
ครับ
งั้นฉันไม่ทำอะไรดีกว่า จะได้ไม่ทำผิด
อืม อืม
เนอะที่มันมีคำคนที่พูดบอกว่า คนที่ไม่ทำอะไรเลย คือคนที่ไม่ทำผิดไง
อืมครับ
นะแต่คนที่ทำอะไรเลยก็โดนกระหน่ำซ้ำเต็มที่
ครับ
ขอแชร์เรื่องเล่าที่แบบอาจารย์ประทับใจอย่างหนึ่งนะ
ครับ
ปรากฏว่าอาจารย์เอา statement เนี่ยที่เป็นไอน์สไตน์พูดอะที่บอกว่าเนี่ยคนที่ไม่ทำผิดคือคนที่ไม่ทำอะไรเลย
อือฮึ เคยทำอะไรเลย
ไปแชร์ให้กับนักศึกษาในคลาสฟัง
ครับ เป็นยังไงบ้าง
นักศึกษาเอ็มบี เอ น้องคนนี้เงียบมากน้องผู้ชายเป็น engineer แบบขอเปิดไมค์พูดเลย อันนี้เป็นคลาสออนไลน์
อืม
น้องบอกอาจารย์ครับ ขอบคุณมากเลยที่อาจารย์แชร์ session เนี่ย
ครับ
ผมอ่ะเป็นคนที่ทำอะไรเยอะที่สุดในที่ทำงานเป็น partner กันเป็นหุ้นส่วนเป็นบริษัท
อืมครับ
แต่ผมมารับผิดชอบดูแลหลายอย่างมาก มันก็มีผิดพลาดบ้างเป็นธรรมดา
อืม ครับ
แต่พอผิดพลาดเสร็จ partner เพื่อนร่วมหุ้นด้วยกันอ่ะ ก็มาว่าผม
อืม
แต่คนอื่นอ่ะเขาไม่ค่อยได้ทำอะไรเลยอ่ะเขาไม่มีความรับผิดชอบขนาดเนี้ย
อื ม ครับ
แต่วันนี้ผมได้กำลังใจมากเลย เพราะว่าสิ่งที่ผมทำผมก็เรียนรู้ ถามว่าคำว่าผิดกับคำว่าพลาด
อืม
มันไม่เหมือนกันนะ
ครับ
อาจารย์อยากแชร์คุณโต้งอย่างนี้ว่า คนที่ทำผิดคือคนที่ทำทั้งๆที่รู้ว่าสิ่งที่ควรจะต้องทำคืออะไร
ครับ
สิ่งที่ไม่ควรทำคืออะไร
ครับ
คือรู้คำว่า do and don't
ครับ
แต่ตัวเองดันไปทำสิ่งที่เป็น don't สิ่งที่ห้ามทำ
อือฮึ ครับ
เนี่ยคือทำผิด
อืม
แต่ถ้าทำพลาด คนที่ทำพลาดคือคนที่บางทีอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการ
ครับอาจารย์
ไม่มีประสบการณ์
อืม
หรือว่ายังไม่เคยเจอตรงนี้มาก่อน
อืม
หรือว่าด้วยความที่เลินเล่อประมาท หรือว่าความรวดเร็ว หรือว่าจำกัดด้วยทรัพยากร หรือว่าเวลา
ครับ
เลยทำให้ตัวเองต้องพลาดไป
อืม
แต่ก็มาเรียนรู้เป็นบทเรียน
ครับ
นั้นพยายามนะคะ เวลาที่เกิดเหตุการณ์อะไรต่างๆในที่ทำงาน
อืม
ให้ลองดูว่าอันนี้เป็นความผิดหรือความพลาด
อืม
ถ้าพลาดยังให้อภัยได้
ครับ
เนาะ แต่ถ้าผิดทำทั้งๆที่รู้ว่ามันผิด
อืม
อย่างเงี้ยคุณแหกกฎละ
อืม
ต้องต้องมีมาตรการเนาะอย่างที่เราคุยกันมาน่ะ
ครับ
มีกฎระเบียบบริษัท มีกฎเกณฑ์ มีในเรื่องของกฎหมายว่ากันไป
ครับ
หรือว่าถ้าเกิดบอกให้ละเอียดลึกซึ้ง ดูในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรม ธรรมาภิบาล
อืม
แล้วก็กฎแห่งกรรมไปด้วยเลย
ครับ
อ่า จะได้เบ็ดเสร็จนะ ได้ครบถ้วน
อือฮึ
ถ้าเราละเอียดอ่อน เราใส่ใจแล้วก็คำนึงตรงเนี้ย มันจะมีทำให้คนรู้สึกว่า ฉันไม่จะไม่ทำอะไรที่ผิด มันจะรู้ว่าเราจะต้อง เราจะแยกแยะได้
ครับ
อะไรดี อะไรชั่ว
อืม
อะไรถูก อะไรผิด
ครับ
แล้วก็อะไรควร ไม่ควร
อืม
มาไล่ step เลยนะ เนี่ย ถ้าเกิดเรามีจัดระเบียบความคิดได้ เราจะแยกได้ตั้งแต่ว่า เออ อันนี้คือดีนะอันนี้คือชั่ว
อืม ครับ
พอเสร็จขึ้นมาละเอียดขึ้นมาอีกนะ ถูกกับผิด
อืม
บางอย่างนะ มันเป็นสิ่งที่ถูก แต่มันไม่ควร
ครับอาจารย์
อย่างทำไมตอนนี้นักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวในวัดของประเทศเราใช่ไหม
อือฮึ
เขาบอกว่าเอาไม่ได้ ห้ามใส่เสื้อแขนกุด ห้ามใส่กางเกงขาสั้น
ขาสั้นครับ
เขาก็เลยจะมีบริการให้ยืมชุดมั่ง เช่าชุดบ้างตามสถานที่ท่องเที่ยว
ครับ
เนี่ยตรงเนี้ย เพราะว่าอะไรคะ คุณแต่งกายได้ มันอาจจะถูกระเบียบของประเทศคุณ นักท่องเที่ยวคุณมาจากประเทศหนาวๆ
อืม
พอมาเมืองไทยคุณร้อน
อืม
แต่ทางศีลธรรมวัฒนธรรมของคนไทยไม่ใช่
ครับ
ไม่ยอมรับกันแต่งงานนี้ มันคือความควรไม่ควร
อืม
ซึ่งถ้าเกิดคุณจัดระเบียบความคิดของคุณได้ดีแล้วอะ ไอ้ความควรไม่ควรเนี่ยที่ว่า appropriate
ครับ
ตรงเนี้ยกาลเทศะมันจะมา แล้วเราก็จะคิดเป็นทำเป็น โดยอัตโนมัติ
อืมแสดงว่าระเบียบวินัยเนี่ยก็นอกจาก shaping สังคมแล้วเนี่ยยัง shaping ในระดับ nation เนาะหรือว่าขยายต่อไปในแบบในระดับ
อืม
global scale หรือว่าระดับโลกได้เลยด้วยเนาะ
อือหือใช่
เคยประทับใจอยู่คลิปวิดีโอหนึ่งครับอาจารย์น่าจะเป็นหน่วยของราชนาวีไม่แน่ใจว่าประเทศไหนอาจารย์พอจะคุ้นๆไหมครับ
อ๋อ ใช่ ใช่ใช่เคยเห็น อาจารย์ยังเคยเอามาแชร์ให้นักศึกษาดูเลยค่ะ
ครับ
เพราะว่าอาจารย์เอามาเชื่อมโยงอย่างนี้คุณโต้ง คือเราพอพูดถึงหน่วยของทหารเนาะหรือตำรวจเราจะคำนึงถึงโอ้
อือฮึ
บุคลากรในสายวิชาชีพเนี่ย จะมีในเรื่องของความวินัยที่เป๊ะมาก
อือฮึ
มาตรฐานแล้วก็ในเรื่องของความปลอดภัย ความเข้มข้นการฝึกความอดทนเนี่ย
อือฮึ
ความเสียสละความกล้าหาญเราจะมีภาพนี้เลยเนาะ
ครับ ครับ
ปรากฏท่านนายพลท่านเนี้ยท่านพูดบอกว่า ทุกคนจะเริ่มต้นชีวิต เริ่มต้นวันใหม่
อือฮึ
อย่างมีความสุขอย่างมีคุณภาพ
ครับ
ถ้าคุณลุกขึ้นมาแล้วคุณต้องเก็บที่นอน
อืม นี่แหละครับท่านผู้ชมครับแปลกไหมครับถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นหน่วยซีลของสหรัฐอเมริกา
งงเลยไหม <chuckles> ใช่ ค่ะใช่
ท่านนายพลท่านนี้บอกว่าการที่เขาจะฝึก
อืม
ทหารซึ่งเป็น
อืม
หน่วยที่เรียกว่า
บุคลากรที่แข็งแกร่งอืม
ใช่
<chuckles>
ง่ายที่สุดเลยก็คือเขาเรียกตื่นมาเก็บที่นอน
ตื่นมา เก็บที่นอน ต้องทำเตียงของคุณให้เรียบร้อย
ใช่
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะคุณโต้ง
ครับ
ท่านบอกว่าคือการที่เป็นทหารเนี่ยนะ ยิ่งโดยเฉพาะคนที่เป็นผู้นำนะ ต้องมีอำนาจต้องตัดสินใจ
อือฮึ
คุณต้องมีความเด็ดขาด
อือฮึ
ถ้าคุณกล้าลุกจากที่นอนมาได้แล้วตัดสินใจว่าวันนี้ฉันต้องตื่นละ ฉันจะต้องทำงาน
อืม อืม
ฉันมีหน้าที่อย่างที่คุณโต้งบอกนะ เรามี to do list มาเรียบร้อยละ
ครับครับ
วันนี้ฉันมีงานอะไรต้องทำ ต้องไปพบใคร
อืม
หรือมีนัดหมายมีประชุม
อืม
meeting อะไรนู่นนี่นั่น
ครับ
เราต้องเริ่มละ ฉันจะต้องไปถึงกี่โมงเห็นไหมเวลามันถึงได้ไง
อืม ครับ
มีการวางแผนแล้วก็ต้องเป๊ะ ให้ความสำคัญกับเวลา คุณภาพของเวลาของคนอื่นและของคนอื่นของเราเองด้วยนะ
ครับ ครับ
เราไม่เบียดบัง ไม่เอาเวลาของคนอื่น
อืม
ไม่ให้เขารอคอยเรา แล้วเราก็ทะเลถลายอย่างเงี้ยแม่
ครับ
พอคุณตัดใจยอมลุกขึ้นมาจากเตียง เก็บเตียงให้เรียบร้อย หมายความว่าอะไร ฉันจะไม่กลับมานอนที่เตียงนี้อีก
ครับ
ฉันมีภารกิจหน้าที่การงานที่ต้องไปทำในวันนี้
อืม
ฉันต้องมีความรับผิดชอบ
ครับ ครับ
ทีนี้มันมีอีกอันหนึ่งที่อาจารย์เคยได้ยินท่านผู้ใหญ่ท่านหนึ่งบอก การที่เป็นผู้ใหญ่เป็นผู้บริหารผู้นำเนี่ย คุณจะต้องมีสองบทบาท
อือฮึ
ผู้นำจะต้องมีการตัดสิน แล้วก็มีการตัดใจ
ใช่ใช่ครับ
ตัดสินหลายคนอาจจะคุ้นนะคุณโต้งเนาะ
อือฮึ
เฮ้ยคุณต้องตัดสินใจ คุณต้องเนี่ยให้ใครทำมอบหมายนโยบายนี้ยังไง
อืม ครับ
คุณจะต้องเอ่อเหมือนฟันธงอะ
ครับ
ตัดสินไปเลย แต่พอตัดสินแล้วอะอยากให้พิจารณารอบคอบเพิ่มอีกนิดนึง คำว่าตัดใจ
ครับ ครับ
เมื่อไหร่ที่คุณตัดสินไปแล้วอะคุณจะไม่ย้อนกลับมาตรงนั้นละ
อืมครับ
แต่ก่อนที่คุณจะตัดสินอะคุณต้องคำนึงอย่างรอบคอบแล้ว
อืม
ในเรื่องอะไรคะ ทรัพยากรที่คุณมีอยู่
ครับ
ไม่ว่าจะเรื่องกำลังคน กำลังเงิน งบประมาณ นะแล้วก็เรื่องเวลา
ครับ
คุณรอบคอบแล้วคุณจะไม่เสียใจกับการตัดสินใจครั้งนั้นของคุณ
อืม
คุณทำดีที่สุดในสภาวะการนั้น
ครับ
ในสถานการณ์นั้นกับเหตุการณ์บุคคลบริบทสภาพแวดล้อมนั้น
ครับ
จบคุณเดินหน้าต่อไป
อือฮึ
นี่ผู้นำที่เด็ดขาด
ครับ
ตัดใจมันก็เลยตามมา
อืม
เพราะว่าคุณตัดสินอย่างเรียบร้อยแล้วอย่างรอบคอบอย่างรัดกุม
ครับ
อย่างมีสติ
อืม
อย่างมีเหตุผลใช้ปัญญาไตร่ตรองไม่ได้ด้วยอารมณ์
ครับ
นั่นก็หมายความว่าคุณก็ตัดใจได้เลย
อืม
เพราะฉะนั้นการที่คุณตัดใจลุกจากที่นอนมาทำภารกิจหน้าที่นั่นแหละคือการฝึกเรื่องวินัย
ครับผม ลองดูนะครับท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชมที่ชมอยู่นะครับ เรากำลังถอดบทเรียนดี ๆ ว่าเราจะฝึกตัวเองเนาะ หรือว่าฝึกลูกหลานของเรานะครับ ในการเริ่มต้นวันใหม่ที่จะจัดระเบียบนะครับ รับผิดชอบต่อความมีระเบียบวินัย ที่จะได้รับผิดชอบระเบียบชีวิตตัวเองนะครับ รับผิดชอบต่อสังคม ที่ทำงาน แล้วก็ในระดับชาติเนี่ย เริ่มต้นง่าย ๆ ด้วยการจัดที่นอน น้องเด็กเนี่ยเอาง่าย ๆ เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น
อือฮึ
เล็ก ๆ นะครับ ฝึกเขาพับผ้าห่ม
อืม
อา นะครับ fold the blanket เนี่ยแหละนะครับพับผ้าห่ม
อือฮึ
ชวนกันพับผ้าห่ม ถ้าวัยรุ่นโตมาหน่อยก็จัดหมอนนิดหนึ่งเนาะ จัดหมอนนิดหนึ่ง
ใช
อะ โตขึ้นมาหรือว่าวันเสาร์อาทิตย์
่ ใช่
จัดให้เนี๊ยบแบบโรงแรมไปเลย
อืม
สัปดาห์ละครั้ง
อือฮึ
อา ทำให้ห้องเราเป็นอา
แปะเลย
ห้า ดาวสัก หนึ่ง วันเนาะ
ค่ะ
ลองดูนะครับ มันจะมาพร้อมกับความสะอาดอยู่แล้วเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่
แล้วก็พอเราจัดเป็นระเบียบเนี่ย โอ้ เรา
ไปไปมา
ทำเรื่องแค่เนี้ยสร้างชาติได้เลย
ลูกหลานก็ไม่อยากไปนอนบ้านเพื่อนนะอยากกลับมาบ้านเรา
ใช่ ใช่
คุณโต้งเคยได้พยายามเก็บ feel อย่างนี้นะเวลาอาจารย์ที่เดินทางเนาะไปต่างจังหวัดนะไปพักตามโรงแรมที่ต่างๆอะทำไมเราชอบไปสถานที่เหล่านั้นเพราะเขาจัดห้องพักของเราอย่างด
ๆอือฮึ ครับ ใช่ เตียงมันเรียบ
ี
อย่างเงี้ยครับ
เออ สวยงามแล้วมีโต๊ะมีทุกอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยสะอาด
อืม ครับ ครับ
ใช่ไหมคะบางทีเราเคยลองเช็คเนาะรูปซิโต๊ะเป็นยังไงอะพอเรารู้สึกสะอาดได้หรือว่าเดินเนี่ยเท้าเราไม่สากเท้านะไม่มีฝุ่นเรารู้สึกเฮ้ยที่พักที่นี่ดีพอเขามีต้นไม้สวยๆสวนสวยๆเราก็อยากมา
อืมครับ อืม ครับ ครับ
ถึงจะเก็บเงินแพงเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เราก็ยินดีที่จะจ่าย
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะถ้าเราทำบ้านของเราให้เป็นอย่างนี้ได้เนาะจริงๆอาจารย์ก็พยายามทำตัวนะ
อืม ครับๆอืม
คือของเราอาจจะไม่ได้เนี๊ยบไม่ได้ดีเท่าโรงแรมนะแต่ต้องขอแชร์อย่างนี้ว่าพอดีอาจารย์โดนคุณพ่อฝึกมาแต่เด็กอีกเหมือนกัน
ครับ
ตื่นเช้ามาทุกคนจะต้องพับผ้าปูที่นอน
อืม
เก็บไอ้เนี่ยต้องดึงเตียงให้ดีพับผ้าห่มของตัวเองให้ดี
ครับ ครับ
มุมผ้าห่มนี่ต้องเป๊ะต้องตรงกันอะ
<chuckles> ครับ
อ่าอันนี้พอจัดใหญ่ๆได้แล้วใช่ไหม
อืม
พอเวลากระเป๋าตังค์คุณพ่อสอนอีกนะ
อืม
อ่าเลี้ยงแบงค์ธนบัตร
อืม
แบงค์ใหญ่แบงค์เล็กหมายถึงว่าตอนนั้นสมัยนั้นมีแบงค์สิบนะคุณโต้งทันหรือเปล่าไม่รู้ออกสีน้ำตาลนะ
ครับแบงค์สิบทันครับทันทันครับ
อ่าเรียงนะแบงค์สิบแบงค์ยี่สิบตอนนั้นยังไม่มีแบงค์ห้าสิบ
อืม อืม
แล้วก็แบงค์ร้อยอ่าแบงค์ห้าร้อยเนี่ยคือในกระเป๋าสตางค์ก็ต้องเรียงประเภทแบงค์แล้วให้มุมตรงกัน
ครับ อืม
โดนจัดระเบียบมาอย่างเงี้ยมันก็เลยพอเวลาเราไปเจอคนที่ทำงานเป็นระเบียบเรียบร้อยจะชอบ
อืม
พูดตรงๆเลยนะ แอบสารภาพ ถ้านักศึกษาเวลาเขียนงานมาทำรูปเล่ม format ที่ดีเนาะ
อือฮึ
มันทำให้อยากอ่าน
ครับ
ขอบอกจริงๆ
ครับ
วิทยานิพนธ์บางเล่มถ้าเกิดทำมาไม่ได้ format ไม่ได้นะ แล้วไม่ใช่อาจารย์คนเดียว อาจารย์น่ะก็เจอ
ที่เป็นคณะกรรมการเนาะ
ด้วยกันไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือต่างชาติ
ครับ ครับ
นั่นแหละไม่ว่าจะชาติไหนๆนะ ถ้าเกิดพอเป็นอย่างเงี้ย คือสายงานของเราโปรโตคอลในการทำงานเรามันเหมือนบังคับมัน
อืม
frame เราเนาะ
ครับ
ทุกคนก็จะดูตรงนี้เหมือนกัน
อืม
แล้วถ้าเกิดมัน format ได้นะ ฟอนต์ได้นะ เรา มันความคิดมันลื่นไหลเลย เราอ่านเราจะเห็น
อืม
flow นะ แล้วก็เห็นความคิดของนักศึกษาที่เขียนงานมาด้วย
ครับ
เนี่ยอาจารย์เลยมองว่ามันคือสำคัญ มันดูอาจจะเหมือนเล่งเล็กน้อย แล้วดูแบบ อุ๊ย จุกจิกหยุมหยิมไร้สาระ
อืม
คุณจะมี content ที่ดีได้ คุณต้องมี template มี format มีสไตล์ที่ดีก่อนเนาะที่ถูกต้องที่เป็น
อืม
pattern
ครับ
มันจะทำให้ความคิดของคุณ flow ด้วย อยากฝากตรงนี้เนาะ
ครับผม ได้เลยครับ นี่นะครับจะสะท้อนให้เห็นนะครับว่านี่เป็นอาจารย์ อาจารย์ดอกเตอร์ปุ๋ยเนาะ ก็ได้ตรวจงานของลูกศิษย์ที่เป็นนักศึกษาปริญญาโทเนาะ ก็ยังเดินทางในการตรวจงานด้วยความเป็นระเบียบ
อืม
เรียบร้อยของตัวงานเนาะ
ใช่
ก็เริ่มจากเรื่องง่ายๆนะครับ ก็คือเรื่องของการตื่นมาจัดเตียง จัดที่นอนพับผ้าห่มเนาะ
อือฮึ
ลองดูนะครับ บางคนบอกว่า เอ้ย มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ ลองดูครับ ไม่ลองไม่รู้เนาะ
อือฮึ
อาต้องลองดู ใครจะไปรู้นะครับว่าการจัดระเบียบเล็กๆน้อยๆในแต่ละวันทุกๆวันด้วยการพับผ้าห่มจัดที่นอนเนี่ยนะครับ จะสร้างคุณค่าแล้วก็คุณภาพชีวิตได้
อือฮึ
ครับ ก่อนจะจากกันไปอาจารย์มีแง่มุมไหนเสริมในวันนี้บ้างครับอาจารย์
ค่ะ ก็อยากชวนมาต่อตรงที่ว่า ทำไมที่แบบประเทศแต่ละประเทศต้องมีกฎหมายมีกฎเกณฑ์บ้านเมือง เพราะเขาต้องการให้ทุกคนน่ะอยู่ในกฎเกณฑ์ในระเบียบวินัย
อืม
เพราะแต่ละคนมีวินิจฉัยที่ไม่เหมือนกัน
อืม
อย่างที่ย้อนไปที่บอกว่าความสะอาดของแต่ละคนก็สะอาดไม่เหมือนกัน หรือคนยอมรับความผิดพลาดได้ไม่เท่ากัน
ครับ
ฉะนั้นตรงนี้เรามาสู่กฎเกณฑ์เดียวกัน นั้นก็ปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ระเบียบบ้านเมือง
อืม
ตามกฎหมายบ้านเมือง ตาม ตามอะไรหลักศีลธรรมจรรยาบรรณ
ครับ
นะจริยธรรมต่างๆ สิ่งที่ควรทำ จารีตประเพณีต่างๆ วัฒนธรรมไทยที่ดีๆ เราช่วยกันทำรงรักษาไว้
อืม ครับ
อยากให้เมืองไทยนะเป็นสยามเมืองยิ้ม เป็นดินแดนที่ใครมาก็ประทับใจ
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยหลายๆชาติเนาะที่เขาอยากจะมาอยู่ใช้ชีวิตบั้นปลายในประเทศไทยก็มี ไม่ใช่แค่อาหารที่อร่อย
อืม
ราคาที่คุณภาพมาตรฐานได้ดีนะยอมรับได้ แต่ว่าที่สำคัญเนี่ยคือความเอื้ออาทรนะ
อืม ครับ
น้ำใจไมตรีนะมิตรจิตมิตรใจเนี่ย
ถ้าเพิ่มความเป็นระเบียบวินัยเข้าไปเนี่ยโอ้โฮ
ใช่ จะยอดเยี่ยมมากเลยอืม
จะยิ่งว้าวเลยนะครับ
แล้วประเทศต่างๆน่ะที่เขากฎหมายศักดิ์สิทธิ์เพราะเขาปฏิบัติตามเคร่งครัด แล้วมีการแบบเสียค่าปรับหรือว่าอะไรที่แบบเข้มข้นจริงๆอ่ะ
ครับ
แต่บ้านเราบางทีมันยืดหยุ่นต้องบอกว่าบางทีที่คนไทยเนาะเขาจะพูดว่าทำอะไรตามสบายเออคือไทยแท้เนี่ย
ตามใจ คือไทยแท้ เออ
ง่ายๆสบายๆ take it easy แต่เราต้องรู้ว่าอะไรที่สำคัญอะไรเป็นกฎเหล็กอะไรเป็นสิ่งที่ทำไม่ได้ล่วงละเมิดไม่ได้
ครับ
นะอะไรที่แบบยืดหยุ่นถ้ามันทำให้ไม่สูญเสีย อ่าของในเรื่องของสังคมนะหรือว่าสูญเสียระเบียบอะไรไปอ่าเราอาจจะยืดหยุ่นอะลุ่มอล่วยได้
อืม ครับ
ถึงตรงนี้อาจารย์ขอแถมอีกนิดนึงคุณโต้ง
ได้เลยครับอาจารย์เชิญเลยครับ
ตัวอย่างชัดๆนะคะ ถ้าเราย้อนเหตุการณ์ไปประมาณ ห้า ปีที่แล้วเนาะ
อือฮึ
ที่ท่านผู้ว่าหมูป่า ท่านผู้ว่าณรงค์ศักดิ์ที่ท่านเสียชีวิตไปแล้วอะ
อืมครับ ครับ
อาจารย์เอาเคสอันนี้นะมาแชร์นักศึกษาด้วยเพราะอะไรรู้ไหมคะ
อืม
Wharton School นะเป็น U of Pennsylvania ที่อเมริกา
อือฮึ ครับ
เขาเอาเคสของหมูป่า Academy
อืม
ที่ท่านผู้ว่าณรงค์ศักดิ์ไปช่วยชีวิตน้องๆ
ครับ
เนี่ยหมูป่า
บริหารจัดการดีมากครับ
ใช่เขาทึ่งมากกับคนไทย แล้วเป็นเคสให้นักศึกษา เอ็ม บี เอ ได้เรียน
ครับ ครับ
ในเรื่อง Leadership and Change Management
อืม
ผู้นำและก็การบริหารการจัดการการเปลี่ยนแปลง
ครับ
ท่านทึ่งมากที่บอกว่าคนไทยมีระเบียบวินัยมาก
อืม
เพราะท่านท่านผู้ว่าตอนสมัยนั้นน่ะที่แก้ปัญหาตรงเรื่องตรงนี้นะที่อยู่หน้าถ้ำหลวงเลย
ครับ
ท่านจัดระเบียบเลยนะ จัดโซนนิ่งตรงนี้กั้นเชือกห้ามเข้าตรงนี้เขตพื้นที่เจ้าหน้าที่ทำงาน
ใช่ ครับ อืมครับ
และที่สำคัญน่ะท่านมีการวางแผนซักซ้อม คือทุกคนให้ความร่วมมือดีมาก และที่เห็นชัดๆคืออะไรรู้ไหมคะ ท่านทำ press release นะ ที่ให้สื่อสารมวลชนนัดห้าโมงเย็นตั้งโต๊ะเป็น
อืม
panel เลย
อือฮึ
ทุกคนมาพูดมาชี้แจง
อืม
ไม่มีเรื่องข่าวลือ ไม่มีอุ้ยข่าวนู่นนี่หลายกระแส
อืม ครับ
ทุกคนได้รับข่าวสารที่ถูกต้องแท้จริง จากปากผู้ที่อยู่หน้างานจริง
โอ้พอฟังแล้วก็ยังภูมิใจแทนคนไทยเลยเนาะคนไทยมีดีจริง
ๆใช่
ๆ ครับ
เป็น case study ที่เขาเอาไปเรียนไปศึกษาเลยตรงนี้เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจมาก
อืม ครับ
อยากให้พวกเราช่วยกันทำตรงนี้ให้เกิดขึ้น
ใช่เรามีอีก ใช่
เรามีดี
เรามีดีเราต้องเอาออกมาอีกใช่
คนไทยเรามีดีอ่าเราเรามีดีเราเอามาใช้ซะ เราอย่าเก็บไว้นะ
ครับ
เรามาใช้ให้ชาวต่างชาติเนี่ยเขาได้เห็น แล้วเราก็ภาคภูมิใจในความเป็นคนไทยของเราด้วย
อืม
ค่ะ
โอเคครับผม ก็ใน episode นี้นะครับ เราก็ได้พูดคุยถึงเรื่องการรับผิดชอบต่อการมีระเบียบ แล้วก็การมีระเบียบ มีวินัยนี่แหละ มันจะสร้างชาติสร้างแผ่นดินไทยนะครับ
สร้างชาติ
ให้น่าอยู่ แล้วก็ โอ้ เป็นประเทศที่ใครๆก็อยากจะมาเยี่ยมเยียนเนาะ อย่าลืมนะครับ คนไทยทุกคนมีเสรีในดวงใจ แต่ว่าก็มีวินัยในตนเองด้วยเนาะนะครับ
ค่ะ
Give Me Five Podcast นะครับ จะนำเรื่องราวสาระดีๆ น่ารักน่ารักแบบนี้มาฝากคุณผู้ชม คุณผู้ฟังเรื่อยๆนะครับ ผ่านโต้งและอาจารย์ปุ๋ย สำหรับวันนี้ก็จะต้องบ๊ายบายไปก่อน ในคราวต่อไปเราจะนำเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับชีวิตคนทำงานนะที่ทำมานานแล้ว ทำมาสักระยะหนึ่ง หรือว่า First Jobber เป็นเรื่องราวอะไรนั้น อย่าลืมติดตามกันนะครับ สำหรับ episode นี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายครับ
ขอบคุณค่ะ